สวัสดีครับ อยู่กับผม Nuttyopl12 ผมมาอยู่ใน map Insane Elevator นะ ผมจะมาเล่น Roblox ให้ดู ซื้อ rocket อ้าวไม่ได้กำลังโหลดต้องรอแป๊บหนึ่ง ระหว่างที่รอรีวิวอย่างอื่นก่อนดีกว่า เอ้ยอย่าไม่ไม่ไม่ จะซื้อรองเท้ากระโดดสูงก่อน ได้แล้ว นี่ดูท่านผู้ชม เดี๋ยวปิดการ์ตูนก่อน ท่านผู้ชมสามารถเล่นได้นะ เกมนี้สนุกมากผมเคยเล่นแล้ว เสียงดัง โอเค ขอบคุณที่เบา โอ้ยคนเบียดซะขนาดนี้ เอ้ย ติดโควิดหมดแล้ว แล้วเมื่อไหร่ลิฟต์จะเปิดเนี่ย รอสักแป๊บหนึ่ง เกือบตายแล้วท่านผู้ชม แล้วตรงนี้ที่ไหนเนี่ย อ๋อ Jurassic Park จำได้แล้ว จะมีไดโนเสาร์โผล่มาแต่ว่าผมดูลิฟต์ก็จะดีกว่า เพราะว่าในลิฟต์มันเสียงดังเสียงลิขสิทธิ์ ว้า Help me Help me ผมเบาเสียงก่อนแล้วกันนะ โอ้ตาย ไม่มีใครช่วยชีวิตผมเลย โอ้ยโซน VIP จริงผมเห็นนานละ แต่ว่าผมเข้าไปไม่ได้ มี Robux แค่3ซื้อไม่ได้ตั้งแพง เข้าไป ติงดอง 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 เฮ้ย เราไปกดตรงกล้องตัวนั้นทำไม อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง ผมเบาเสียงนะ ใครสงสัยว่าทำไมไม่มีเสียง โอ้โห รูปตัวตลกอยู่ด้านหลัง เอ้ย ลิฟต์เปิดแล้วเหรอ เอ้ย ทำไมไปไม่ได้ ทำไมนายไปได้ นี่ไง ฐานที่อะไรเนี่ย เฮ้ย ลืมซื้อรองเท้าไม่ โอ้โห ตายแน่ อ่ะ ขึ้นได้อยู่ เฮ้ย ไปตรงนู้นดีกว่า ไปหาเบคอน เอ้ย นายอย่าบัง อย่าบัง ไป ไป เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค ขอบคุณ ขอบคุณ ไป จะไปหาเบคอน ไปเดี๋ยวนี้ ไป ออกไปจากที่แห่งนี้ โอ้ ตัวอะไร อ๋อ ผสมสีเหรอ เฮ้ย มันกระโดดได้ ดีไปแล้ว ดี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  โอ้ย จะตายแล้ว ดูเลือด ดูเลือด ผมเกือบตายเนี่ย ตัวอย่างวะน่ะ โอ้โหยถือดาบมาไล่ฆ่าคนอื่นหลบไปลงลิฟต์ดีกว่า ถ้ามาเข้ามาในลิฟต์กระโดดไปตรงนั้นดีกว่า โอ้ยเพิ่งเกือบตายดูสิ ดูเลือด เฮ้ย นาย นายหน้าคุ้นๆ นายหน้าคุ้นๆเหมือนเพื่อนฉันเลย เพื่อนผมในคอมก็เป็นแบบนี้นะ ใส่ชุดแบบนี้แหละท่านผู้ชม แต่ว่า เพื่อนผมในโทรศัพท์ไม่ได้ใส่ชุดนี้นะ เป็นแขนหุ่นยนต์ อ้าว มาเจอด่านบอส ไม่เอา ไม่เล่น อ่ะ เล่นก็ได้ อย่าซื้อของได้ แต่ว่า ผมขอไปหลบด้านบนนะ เนี่ยผมรู้แล้ว แต่ว่าท่านผู้ชมเดาเอาเองนะ เพราะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น น่ากลัวมากอันนี้มันเป็นด่านบอส ยังไม่แตกออกมา ยังไม่แตกออกมา แจ็คเดอะคิลเลอร์จะแตกอันแรกก่อนหรือเปล่า จำได้ จริงๆผมจำไม่ได้ว้า แตกแล้วท่านผู้ชม แตกแล้ว อุ๊ยทำไมหลังผมเป็นแบบนี้ อ๋อแสงอันนี้นี่เอง โอ้ตัวสีชมพู จะเพิ่งสนใจเลย จะตายหรือเปล่า นี่นายเพื่อน อ่ะลงเข้ามาในลิฟต์แล้ว เมื่อกี้เจอด่านบอสไป เขาน่าจะเล่นนานจนถึงด่านบอสอะมั้ง เฮ้ย ดูตรงเงินตรงซ้ายล่างสิครับ ผมมีตั้ง 20,000 แน่ ไม่รู้ตัวนะเนี่ย ไม่ได้เติมนะ เล่นมานานละ ไม่รู้ตัวแล้วได้ 20,000 ละ แต่ก่อนยัง 10,000 19,000 อยู่เลย แต่ว่ายังไกลนะ โอ้โห เขากดอันนี้ผมไม่ไปนะ ผมกลัว ต้องให้เพื่อนนำทางถึงจะไปที่ทางออกได้ เฮ้ย มีคนชื่อ ROV เฮ้ย เกม ROV แต่ผมไม่เล่นหรอก เกม ROV เฮ้ยนายกินพิซซ่าเหรอ ผม กินด้วยสิ กินด้วย กินด้วย เฮ้ย ไปไหนอ่ะ อยากกินพิซซ่าด้วยอ่ะ โอ้ ไม่แบ่งปันกันเลยนิสัยไม่ดี ผมขอลองไปแล้วกัน เพื่อนทางนั้นมันมีผี ใช่หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ไอตรงเนี้ยมันมีผีผมเคยไปละ ผีหน้ายิ้ม แบบหน้าเลือดเลย โอ้โหโคตรน่ากลัว เอ้ย เพื่อนจะไปไหนนั่นน่ะ มันน่ากลัวนะ ถ้าว่า เออโยถ้าผมตายอีกทีอ่ะ ผมจะปิดคลิปนี้แล้วนะ โปเกมอนไม่ใช่ อ่านชื่อยังไงเนี่ย บาโรมิกูอะไรเนี่ย2000 2000ไม่ใช่2020เอ้ย2020เออ เรนฮานเฮ้ย ด่านเดิมไอ้บ้า ไม่ไปนะไม่ไปนะไม่ไปก็ได้ เพื่อนนำทางไปให้หน่อย ทางนู้นมีผีนะเพื่อน เพื่อนทางนู้นมีผี เออไปท้าทายผีหน่อยอยากต่อยหน้าอุ๊ยเพื่อนกลับมาทำไม มันมืดนะ อะไรเหรอ กลับมาทำไมเหรอ ทำไมไม่ตายไปเลยล่ะ เฮ้ย คนนี้ก็กลับมา คนนี้ก็กลับมา เรนแฮน วัดเรแฮน ผมอ่านถูกหรือเปล่า นั่นไงก็ว่าทำไม ไหนไหนไหนขอดู ไม่มีนะ ไม่มีนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย เกือบตาย เกือบตายแล้วไม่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 เมื่อกี้โคตรกลัว ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ขอปิดคลิปแล้วนะ เพราะว่ามันผ่านมานานแล้ว ขอสังเกต คนที่อยู่ในห้องนี้ก่อน บ๊ายบายครับ